อื้อหือ โอ้โห เสียงนี่สุดยอดจริงอ่ะ โอเค สวัสดีด้วยครับผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE เลยกันนะครับ วันนี้เราพบกับการรีวิวเจ้า Mooer Prime P ทู นะครับนะ ใครที่ สนใจไฟล์เสียงก็จัดได้เลยนะครับนะ JUMBOH GUITAR FIRE ทำไว้หลาย preset มากๆเลยนะครับ backup ไม่ถึง หนึ่ง นาทีนะครับ ได้ทั้งหมดนี้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ มีเสียงอะไรบ้างเลยกันนะครับ อ่ะ ก็มีเสียงที่ใช้งานทั่วๆไปก็คือเสียง clean อ่ะ ต่อมานะครับ ก็เป็นเสียง อ่า rhythm แบบว่า แตกน้อยๆนะครับ rhythm แบบแตกน้อยๆนะครับนะ อ่า นะครับ คือมีหลายเสียงมากๆ เยอะมากๆนะครับ อันนี้คือค่อยๆรีวิวไปนะครับ อันนี้เป็นเสียง rhythm อันนี้คือเล่นได้ทั้งเพลงร็อกนะครับ เพลง เอ่อ เขาเรียกว่า ตลาดทั่วๆไปอะไรพวกนี้นะครับ ก็ได้หมดเลยนะครับ คุณซื้อไปลงไม่ถึงหนึ่งนาที คุณได้เล่นแบบนี้เลย ไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งปรับเหมือนผมเลยนะครับ เสียงเสียงโซโล่ นี่นะครับ ก็ ทำให้หลายเสียงนับไว้เยอะเลยนะครับนะเดี๋ยวผมไล่ให้ฟังนะครับ อ่ะนะครับ ผ่านไปนะครับ <laughs> มีเพียบนะครับ อ่ะ ค่อยๆฟังกันไปนะครับ ต่อมา นะครับ delay แบบว่า มาแบบหล่อๆเลย นะครับ delay มาให้หล่อๆเลยนะครับอ่ะต่อมานะครับลุยกันต่อ อันนี้ก็เป็นเสียง rhythm อันนี้ไว้ เล่นเพลงเร็วได้ เห็นไหมครับคุณอยากฟังเสียงที่มากับตัวเครื่องหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงจากตัวเครื่องนะครับมันจะเป็นแบบนี้ อันนี้เสียงที่มาจากตัวเครื่องมันจะแบบว่า บางๆแล้วก็แห้งๆหน่อยนะครับอันนี้คือเสียงจากตัวเครื่องเขาเลยนะฮะ เห็นไหมครับมันจะแบบว่าบางๆไม่พุ่งนะครับอ่ะอันนี้เสียงที่ผมได้ทำใหม่อันนี้คือเปรียบเทียบให้ดูเลยนะครับอ่านี่เสียงของผมเอง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับมันจะมีความพุ่งความชัดเจนของเสียงที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับอ่าแล้วก็มีเสียงอื่นๆอีกเพียบฟังกันไป ใช้ได้กับกีตาร์ทุกทรงเลยนะครับอ่านี่เลยอ่ะก็จัดกันไปเรื่อยๆ อื้อหือเนียนๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะ rhythm อันนี้เป็น rhythm นะครับ ต่อมานะครับเป็น อ่าอันนี้ก็เป็นแบบว่าลอง rhythm หลักนิดนึงก็เป็นแบบว่าเสียงที่แบบว่า กระชับกระชับได้ไม่เยอะเท่าไหร่ อ่า ประมาณนี้เลยนะ นี่ก็เป็นเสียง clean นะครับ ครับ อ่ะ ต่อมาเลยนะครับ ไปแบบไวๆมีเพียบนะครับ คือวิธีการ setup ของผมจะ setup ในหนึ่ง อ่า หนึ่ง preset ก็จะมีอยู่ สี่ Channel นะครับ Channel A คืออะไร Channel A ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเสียง clean นะฮะอันนี้คือ setup ไว้ให้ใช้งานได้แบบจริงๆเลยนะครับ นะเสียง clean อันที่สองเป็นอะไรเอ่ย อันที่สองก็จะเป็นพวก clean solo หรือ overdrive solo ประมาณนี้ เพราะการเล่นดนตรีหรือเพลงส่วนใหญ่ก็จะมีเสียงหนึ่งเสียง clean อยู่แล้วหลักๆสองนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเสียง solo clean หรือ solo overdrive อ่อนๆอะไรเงี้ย ถูกต้องไหมครับอ่าอันที่สามก็จะเป็นเสียง rhythm เห็นไหมครับอันที่สี่ก็จะเป็นเสียงโซโล่หลัก นะเวลาปิดปุ๊บหล่อๆเลย delay เป็นไง อันนี้คือเซตไว้ให้แบบว่าหลายแนวนะครับลองฟังกันดูได้นะครับคือมีเยอะมากๆนะครับ อ่านี่แบงค์ที่ห้าแล้วนะครับไล่ลงมา rhythm <laughs> ขออภัยตกใจหมด ก็ใช้ให้หลากหลายแล้วก็เอาไป adapt ใช้อีกทีได้นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นแบบว่า ambient นะครับฟิอ่า filter นะครับบวก ambient หน่อยนะครับอ่ะต่อมา Rhythm นะครับบวกแปดศูนย์แปดนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นเสียง ambient อ่านะครับก็จะมีเสียงแบบว่าค้างยาวนะต่อมาเป็นโซโล่ นะครับนะรอๆเลยนะครับ ลิทึม ต่อมาเป็นอะไรเอ่ยผมก็จะเซฟไว้เยอะเหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นแบบว่า clean chorus นะครับอ่านี่ครับทั้งหมดนี้คือคุณไม่ต้องไปปรับเองนะครับ คุณซื้อไปถึงนะครับผมมีวิดีโอและวิธีการลงให้ด้วยนะครับไม่ถึงหนึ่งนาทีย้ำเลยครับคุณได้ไฟล์ไปคุณโหลดเข้าเครื่องเนี่ยไม่ถึงหนึ่งนาทีคุณได้เล่นแบบนี้เลย ใช้เสียงแบบนี้เลย ต่อเข้ามิกเซอร์ได้เลย นี่นะครับอ่าให้ดูเลยนะครับนี่เห็นขาวๆไหมครับ ผมต่อเข้ามิกเซอร์ตัวนี้ได้เลยนะครับ อ่าคุณไม่ต้องไปแบบว่า ลำบาก ไปเสียบโน่นเสียบนี่แท็บซิมอะไรไม่ต้องแล้ว แต่ละ preset ก็จะแตกต่างกันไปนะครับก็เป็นเพลงช้าบ้างเพลงไวบ้างเหมือนเพลงนู้นบ้างเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ สามารถจะสั่งกันเข้าได้อยากได้เหมือนเพลงอะไรอย่างไงก็ถ้ามีของเราก็จะทำให้เพิ่มได้ อ่าครับจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะทำให้มันแบบว่า เขาเรียกว่าให้หนากว่านี้ก็ได้นะอ่าเดี๋ยวผมลองทำให้มันหนาๆดู เห็นไหม เห็นไหมเราสามารถทำให้มันหนาๆได้ ทำได้หมดครับคุณนะครับมันไม่ใช่ว่าเอ้ยทำบางๆเลยอะไรเงี้ยคือหนาๆก็ได้แบบ เห็นป่ะ คือทำได้หมดครับนะ คุณชอบสไตล์ไหนยังไงคุณสั่งมาได้เลยนะครับเราก็จะมีแบบว่าอ่า preset เนี่ยเตรียมไว้ให้คุณอยู่แล้ว หนาแบบลำโพงสั่นๆเลยก็ได้นะครับ <laughs> เราเสกให้คุณได้หมดนะครับนะ อ่านี่ผมก็ ปรับให้อยู่ นะครับอ่ะต่อมาเป็นอะไรเอ่ย Rhythm นะครับ ต่อมา อันนี้เป็น clean solo อ่านะครับ ต่อมาเป็นอะไรเอ่ย เป็น clean อ่านะครับ ต่อมา โห เยอะมาก นะนะ คือแต่ละ preset ก็จะมีเสียงแตกที่อย่างอย่างที่ผมบอกคือแต่แตกต่างกันไปอย่างละนิดอย่างละหน่อย คือการเปลี่ยนหัวแอมป์การเปลี่ยนพวกเสียงดิสหรือ overdrive นะครับครับอ่าต่อมาอ่านะครับนะเป็นแบบว่าอ่า overdrive อ่อนๆนะครับนี่เป็นเสียง clean นะครับทุกแบงก์ก็จะมีเสียง clean นะครับเป็นอ่าเริ่มต้นอยู่แล้วนะครับโอ้โหอันนี้มี preset เยอะมากๆ โอ้โหผมนั่งทำเนี่ยโหเยอะมากๆนะอันนี้น่าจะมีถึงสิบเก้า preset เลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะโหเยอะมากนะเยอะขนาดนี้นะครับเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาจัดไปเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งปรับเองแล้วผมส่งไฟล์ให้ทาง Google Drive นะครับคุณสามารถที่จะเล่นได้เลย แล้วก็เอาลงคอมได้เลยมีโปรแกรมให้พร้อมนะครับเสียบสายนะครับ Type C เข้าคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ดูตามคลิปทำได้เลยครับผมการันตีได้เลยไม่ถึงหนึ่งนาทีหรอกนะครับเต็มที่ไม่เกิน สองถึงสาม นาทีคุณเล่นได้เลยนะอันนี้เป็นก้อนทองนะเป็น Gold Coal เห็นไหมครับเราจะปรับนะครับก็คือเปลี่ยน character ไปของเสียงแล้วแต่ชนิดของเอฟเฟกต์แต่ก็จะยืนหลักยืนพื้นก็คือจะมีเสียง solo rhythm นะครับเสียง clean หรือก็เป็น overdrive solo หรือ clean solo นั่นเองนะครับเพื่อที่จะให้ใช้งานได้จริงๆในทุกๆแบงค์อ่านี่ก็จะเป็นเสียงอะไรเอ่ยก็เป็น อ่า เป็นเสียงอ่ะแชมโรชิมโร อ่า เห็นไหม ตั้งให้เลยนะครับ แจ่มแจ่มแจ๋วแจ๋วเลย โอ้โห เพียบนะครับ ผมบอกเลยคุ้มแน่นอนครับ กับเจ้าตัวนี่เลยครับ Mooer Prime พี ทู พี วัน ก็มีนะครับ หรือว่าจะเป็น Mooer อะไรอ่ะ อ่า Mooer Prime S ก็มีนะครับ S เนี่ยอยู่ตรงนู้นเลยนะครับนะเห็นไหม อ่านั่นนะเห็นไหมที่มี pedal เหยียบด้วยนะครับ ตัวนี้ต้องใช้กับ footswitch นะครับ footswitch ของเขาก็อยู่แถวๆนู้นนะครับ ผมไม่ได้เอามารีวิวด้วย <laughs> คือมีทุกยี่ห้อในประเทศไทยทุกเอฟเฟกต์นะครับ ผมทำไฟล์เสียงไว้เรียบร้อยแล้ว คุณใช้เอฟเฟกต์อะไร ก็สามารถทักแชทมาสอบถามกันได้นะครับ โอ้โหชอบเสียงโซโล่นี่ยังมันหนาๆนวลๆ อื้อหือไงมันหนาๆเด้งๆ โอ้โห สุดจัดนะขนาดผมเล่นเองนะ มันยังรู้สึกแบบถึงความติดนิ้วแล้วก็เล่นง่ายในไดไม่ได้เยอะเลยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมนี่ผมดีดนี่คือไดไม่เยอะเลย เห็นไหมครับ อันนี้คือมันเป็น overdrive เห็นไหมคุณรู้สึกถึงความเหนียวของเสียงใช่ไหมอ่ะ เห็นไหมแล้วดู delay reverb โอ้โหมันตามแบบ โอ้โห เหนียวสุดจริงนะครับเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทหมดนี่จัดให้เลยนะครับแจมๆไม่ต้องไปนั่งปรับไม่ต้องไปนั่งงมนะครับผมบอกให้เลยครับนะ ใครที่ชื่นชอบมาจัดไปได้เลย ทักแชท add ไลน์มาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก ห้า ห้า หก แปด แปด จัดไปครับ